สตาร์ทเกมเลยไป <laughs> ทำไม เฮ้ย มาว่ะ
<laughs> โคตรประหลาด
What?
นี่มัน
<laughs>
ไวส์พุติน ขา support ตัวได้ไงวะ
น่ากลัวอันนี้น่ากลัว <laughs>
เฮ้ย random ไม่ก็
ชอบ
random ไม่ก็เลยเทมกันเลยเนี่ยไอ้เหี้ยอือหืออือหืออือหือ
เฮ้ยโอมาติกายา
อะไรเนี่ยไอ้เหี้ย random แม่งไม่ใช่ random แบบ random แบบ
The Grinch The Grinch
เออไม่ใช่ random
ตัวขโมยคริสต์มาส
preset สวยๆนะแม่ง random แบบ
<chuckles>
random สุ่มตัวเลขเลย
มันต้องปั่น
ถ้าเป็นคนตัวเทาอะ
ๆ <laughs> ไอ้คนป่า เคยดู Tom and Jerry ตอนไอ้ที่มันคนป่าปะ
โอ้โหเออใช่คุณ ทรงอะไรดีวะทรงนี้ไหมทรงนี้มิคุ
กูชอบ Twintelle อ่ะเออ
สีมิคุไปเนี่ย
เออมา
เฮียอะไรวะเนี่ย
<laughs> คิดถึงเทเลเนอร์เลยวะ เฮ้ยมันเสียงแหลมๆไหมแหลม
อันไหน อันนี้แถบตัวแล้วมั้ง
ๆอืมเออ
ไปเสร็จแล้วไหมร่างกายเรา
อะไร
You cannot edit the character again
<laughs>
character ออกมาสภาพเป็นยังไงครับเอ้ย มีโดนลุมล้อมนอน
<laughs> เหี้ย What the fuck
โอ้ย
<chuckles> ฉีก Tower are the key. They hold the truth.
อื้อหือกราฟิก
<laughs> Render แสงไม่ขึ้นหรือเปล่าวะ <laughs> Shader มีปัญหา
เออ
Normal กลับด้านหรือเปล่า <chuckles> โอ้โหไม่เลย
โอ้โหตอนยอด ลำบึก โอ้โห
<laughs>
นั่นปรับเฮ้ยตัวแรก ใส่แม่ง
อะไรวะ
โอ้ยโดนไปใส่ skill ใส่ด้วยโอเคครับผมขอโทษ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราคุยกับเขาไม่ใช่ทำไมกล้องต่ำกว่านี้ โอ้ ใช้ Paldium Fragment แล้วก็ Stone โอเคหาจากไหนล่ะ นี่คืออะไรอะ Fast Travel โอ้
เฮ้ยเพลง
ทำไมกล้องมันใกล้ขนาดนั้นนะ FOV นี่ไง90ไปเลยป่ะ เออ <laughs> ค่อยถอยมาไกลหน่อย
เหมือน Minecraft เลย เฮ้ยโอ้แต่ดู normal นะรู้สึกว่า
<laughs>
normal นะอย่างเงี้ย
เออ <laughs> ปีนได้ปะปีนแบบไอเนี้ยเซลดา หรือไอ้เกงชิน
โอ้
ได้ป่าวะเอ้ยได้เนี่ยปีนได้เหมือน <laughs> แรงบันดาลใจ
อืม เขาไม่มีตัวเลือกเฮ้ยน้อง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 
ไม่สนใจ
เออ
ทำงานของเราไป โอ้โหถ้าวิ่งถือไม้แบบโคตรนักเลง
ก้าวร้าวสัสเฮ้ย
ทำอะไรได้ทำอะไรกับมันได้ไหม ต้องมีพาวสเฟียร์กันปะ อันนี้คือน้องไม่ตายปะน้องแค่สลบไปเฉยเลยใช่ปะ เฮ้ยนี่ไง อะไรอะ Paldium Fragment เออ เฮ้ยเบอร์รี่ว่ะ อย่าไปกลัวมันดิวะ
เออเรามีไม้สักอย่าง
เอออย่าไปกลัวดิฮะ ว่าตีทีเดียวตาย <laughs> โอเค กูต้องเล่นไปถึงไหนกูถึงได้ปืนวะ อยากได้ปืนแล้ว กลัวไอ้ตัวนี้ <laughs> อย่าเดินเยอะได้ไหมเออตกลงคือไก่มันจะไม่ฟื้นอีกแล้วเหรอสงสัยจะเป็นกันวะเพื่อน ว่ากู <laughs> ไม่ได้แค่ตีมันสลบธรรมดา ไหนลอง pickaxe สิ โอ้ pickaxe ยังโคตรดี <laughs> ตัวก็มืดดำๆอยู่ในที่มืดมองไม่เห็นเลยนะ
ว่า normal กลับด้าน
เฮ้ยไม้โล
อืมใบไม้ เราแอบ
Attack Pal to weaken them then press Q to throw Pal Spear อ๋อเราต้องทำให้มัน weaken ก่อน
นะ ลักหลับ
แสดงว่า
ลักหลับลักหลับ
อะไรนะ
ลักหลับ
ฮะ
ลักหลับลักหลับ
เหรอว่ากูว่าไม่น่ารอดอยู่ดีนะ
ลักหลับ โอสเปีย รอดูปืนอยู่นะเนี่ย
กูต้องเล่นถึงเวลเท่าไหร่ <laughs> เฮ้ย
อุ๊ยดี
ต้องแรงมากนะเนี่ย
อุ๊ย
กูรู้สึกว่าไม่เข้าเลยวะ
ที
ไม่เข้าเลยเพื่อนไม่เข้าเลย
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
<laughs> หมดแล้วกระสุน <laughs> ว้าอีแหน่อีแหน่อีแหน่ เออ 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 เออแล้วก็ อ้าว คือไง เออนี่ไง เอ้ยเอาวะ ได้แล้ววะ เอาให้มัน
เฮ้ย emote เฉย
อีโมด
<chuckles>
มี sit in chair ด้วยเดี๋ยวมันมีเก้าอี้ไม่ใช่เหรอ
Dance อีลงตัวนี้
เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยอะไร journey ทุกอย่าง น้ำอันเรียว
เออนี่ก็จ่าย ติด
มันไม่ทำคอนไลน์กับคนด้วยนี่ใช่ไหมหรือทำวะ
ไม่ทำคอไลน์อะไรเลยมั้งเอ้ยไม่มีขอบอยู่นี่หว่า
เอ๊ะหรือมีนิดหนึ่งวะ
เอ้ยน้ำขึ้นน้ำขึ้นน้ำขึ้น
เอ๊ะมันมีนิดหนึ่งไหมเหมือนเวลาหรือมันคลื่นอย่างอื่นไม่รู้ไงเฮ้ยตัวนั้นอะไรอะ เฮ้ย
มือผิดเมื่อกี้
เฮ้ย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  เอ้ยยิงดักยิงดักไงล่ะ
เซียนนะเนี่ย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
เสียงแมว เสียงแมวชัดๆเลยเมื่อกี้
เออใช่แมวแบบแมวจริงๆ เฮ้ยนี่ไงสองตัวแล้วสองตัวแล้ว ออกมาสู้มัน
เฮ้ยแคทปีแล้วอะ
cancel cancel ประมาณเป็น focus on same enemy ไป เออสู้มันสู้มันนี่ไงล่ะไงล่ะอ้าว
<chuckles>
สู้มันสู้มันสู้มันดิสู้มันสู้มันเอ้ยไงล่ะอ้าว
เฮ้ยหน้าที่เหรอ
ชนหนึ่งทีแล้วมันก็มึนหนึ่งที เอ้ยเอาได้ละ เอ้ยไป สู้มัน เฮ้ยตัวนี้โหดอะเนี่ยอ้าว frame rate ตก เฮ้ยน้องแมวดีกว่าน้องแมวน้องแกะมัน stun บ่อยอะน้องแมวตู้ดีกว่า จัดการมันจัดการมัน เอ้ยไงล่ะน้องแมวโอ้ยังโหด
เออออกไข่เลยเป็นไง
แลกดอ
<chuckles> หนีนู่นโอ้โฮ
โอ้แลกดอ
โอ้โฮ ลงเขาไปเลยเปล่า
อ๋อมันใช้กับสัตว์ได้ด้วยให้แมวกินด้วย นี่กินด้วย แล้วเรากินด้วยอ่ะ
สัตว์เสิร์ชอะไรโปเกมอน
อ๋อกินแล้วมันเพิ่มอ๋อคือค่าความหิวเหรอ โอ้ยค่าความหิวด้วยเหรอคือไปเอ้ยสองตัวเลยวะ
โอ๊ยโดนคู่โดนคู่โดนคู่
เอ้าไงอะไงอะเอ้ยไงตาย แต่คู่อันนี้ก็โกรธเหมือนกันนะ
โอ้ เหรอ
เฮ้ยยังโหดเลยวะแมว
นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว
เอ้ย
ไม่ใช่ไข่แท็ก มีเงาเมฆด้วย
อ๋อ อย่าไปยุ่งไอ้ตัวอันตรายแบบนั้น
อุ๊ย
เฮ้ยแร่อะไรอะ
อุ๊ยตัวเบ้อเร่อข้างหน้าตัวเบ้อเร่อเลย
ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยขึ้น boss battle อะ
<unintelligible>
คือเห็น
ไดโนเสาร์เปล่าน่ะ
โอ้โหขึ้นหลอดแบบ
โอ้โฮ ไอ้เหี้ยบอสบาร์ แน่นอนเลย
เฮ้ยตรงนี้อุดมสมบูรณ์เลยนะน่าทำตรงนี้น่าทำบ้านนะ แต่มันอยู่ใกล้ boss battle ไปหรือเปล่า map อ๋อนี่ไง มาอะไรมัน craft ของกันนะครับ อ้าวเอาน้องมาก่อนเลย ให้น้องยืนเฝ้าไว้น่ารักดี ครับกดอะไร B ทำ workbench ตรงนี้กัน เอ้ยน้องช่วยทำด้วยแบงค์ดูดิ น้องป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 งด้วย เฮ้ยน่ารัก
โป๊กโป๊ก
มันก็เป็นที่ควรสร้างบ้านไหมอยู่ใกล้ๆไอ้ตัวเวนเนี่ย
เฮ้ย เอ้ยนี่ไงมีบ้านอยู่อ๋ออ๋อสะพาน
บ้านเอ๊ะก็เป็นเรื่องที่ดีนะเป็นเป้าหมายเราไงเราแบบสร้างบ้านแล้วเราก็ฟาร์มจนกว่าเราจะตีมันได้นี่ไงเออ
เอาอีกแล้ว เสียงซีน อ๋อ
ได้ไหมได้ไหม ดิ้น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 เอ้ยเอาวะเอ้ย
ดิ้นกันลุง
ได้แล้ววะ Fox Park นี่นะ อยากได้อยากได้ น้องน่ารัก เออจัดการมันเจ้าแมวเอ้ยสองตัวไม่เอาดิสองตัวไม่เอาสอง <laughs> ตัวไม่โอ้โหแย่แล้ว ชิบหายแล้วเฮ้ยจะมาโอ้ยโอ้มันยิงได้มันพ่นได้ลามะ โอ้โอ้โอ
นี่ไง้ โอ้ท้าทายอย่างนี้แล้ว
เฮ้ยตัวอะไรอะเพนกวิน น่าลองอันนี้น่าลองจับ การมันจัดการมันน้องไฟจัดการมัน เอ้ยเอ้ยยิงระยะไกลว่ะเอาเรื่องเอ้ยนี่ก็ยิงระยะไกลเหมือนกัน เฮ้ยเอาไปดิ อะชิบหายเพียงวึด เออ เออ
มีน้ำแข็งด้วย
เฮ้ยจับได้แล้วว่ะเอาเรื่อง นี่แหละ workbench อีกแล้ว ทำเป็น Minecraft หรือสร้างโต๊ะคราฟเต็มหมด
<laughs> ไม่ใช่ไหมครับเขามีแต่โต๊ะครับเหมือนกัน
น้องมาช่วยป่ะ
อืมโป๊กโป๊ก
เฮ้ยน้องไม่เห็นช่วยเลย
โอ้ไม่เหมือนน้องแมว
น้อง เออเปลี่ยน
ไม่ได้ไงมีไฟเดี๋ยวไม้ไหม้
เฮ้ยน้องทำไปเลยแบงค์ดูดิ
นี่คิดว่า
เฮ้ยหืม
ใช้งานได้
เออเอาเรื่องว่ะ
ไม่เหมือนแมวจริง
ช่วย อ๋อนี่ไง ถึงเวลามีบ้านอยู่ละ
เอียงวะ นี่คือบ้านเหรอเนี่ย
<laughs> แล้วควรจะคราฟแพลตฟอร์มอะไรก่อนไหมถ้างั้นนะเดี๋ยวนะ สร้างตรงนี้ได้ด้วยเหรอจริงจังปะเนี่ย
บ้านตากอากาศบ้านกลางน้
rotate rotate คลิกยังไง อะวางไปแล้วช่างมันเถอะ
ำโอ้โห
เฮ้ยได้ว่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเออได้จริงด้วยว่ะ
โอ้
โอ้โหจ้าจ้าจ้า
เฮ้ย ทำอาหารได้ว่ะเพื่อน อะ
Friday
เฮ้ยมีแอนิเมชันทำอาหารด้วย
เฮ้ยกระทะเอามาจากไหนวะ เอากระทะเอามาจากไหนเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวนะทอดไข่อย่างเดียวพี่เหรอทำไมมันมีอื่นเพิ่มด้วย
แล้วไก่อะไก่มาจากไหนวะ
ไก่ไปไหน เฮ้ยได้เฮ้ยทำอาหารแล้วได้ XP ด้วยว่ะ เฮ้ยร้อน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 
เฮ้ยติดไฟ
อ้าว
เอาน้ำไปดับไฟด้วย
ใช่น้ำ อ้าวไม่ดับด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ดับมันไม่ดับ
เอาไม่ดับจริง เออหลงธาตุละ
ช่วยด้วย เอ๊ะในนี้มีอะไรด้วย
คุณฮอต
เอ๊ะ what
เออตัวเทาละ อ๋อ
กูขึ้นไปได้ไง <laughs> เอาอีกแล้ว เกมน่าสนใจดีนะ
เกมแฟนตาซี
<laughs> ตอนแรกว่าจะนอนเห็นโหลดเกมมามันเพลินดี
เพลินเฉย
อะไร
เออแต่มันเพลินจริงว่ะ
สร้างไม่ได้อ่ะ โอ้ แกะเก็บไปไหมไม่ได้ใช้หรอก mission เหรอ Build a wooden chest เนี่ย เฮ้ยนี่ไงแบงค์ขับแล้วขับแล้ว นี่มันเกมเอาน้องไปท่าจะชัด
<laughs>
ไม่เมื่อยนิ้วไม่เมื่อยนิ้ว ดีดีดี <laughs> ตัวสูงยังไม่ถึงโต๊ะเลย เอ้ยน้องมีความสุขที่ทำให้เราเสร็จด้วยดีจัง
มีความพยายาม
เออ
อ๋อ Wandering Trader
เรามี good item อยู่ในสต็อก
ไอ้เชี่ย Wandering จริงเนี่ย
ไหนไหนซื้ออะไร
Merchant
อะไรเนี่ย เออ recipe โอ้ ให้เขาอยู่ตลอดไปได้ไหมลากโซ่ลากแล้วล่ามโซ่ไว้ตรงนี้ได้ไหม
คนรู้อะคนรู้ว่าทำอะไรอยู่
<laughs> จะได้ซื้อ คุณรู้ จะได้ซื้อของตลอดเวลา ไม่เอามาดีกว่า มีประโยชน์ <laughs> โคตรดี <laughs> โอเค flavor เว้ย bake berry ก็มีโอ้ น้องทำได้ไหมอาหาร เอ๊ะเอ้ยน้องเอ้ยเฟงน้องเก็บของได้ด้วยว่ะ เอ้ย
เอลลี่เอลลี่
เฮ้ยน้องไปเก็บ เฮ้ยดีว่ะคือน้องไปสามารถแบบเดินไปเดินหยิบ อู้ <laughs> เฮ้ยนี่มัน
สบายแล้ว
เกมนี่เลย <laughs> เกมใช้แรงงานสัตว์จริงๆ <laughs> มันปล่อยน้องทีละหลายตัวไม่ได้หรอจะได้เร็วๆเร็วๆเนี่ย โอ้โห
เออใช่ไหม
นี่กูยืน AFK ก็ได้เนี่ย
น่าจะไหล
ยืน AFK แล้วไปนอนนี่คือแบบตื่นมาเต็มหีบเลยไหม นี่แน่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  นี่แน่อะเอาตายเลยเหรอ โอเค ครบ5ตัวแล้วเรียบร้อย ฮะ Increase your player level by capturing 30ตัว อื้อหือ <laughs> นี่น้องเก็บหินวิธีนี้เหรอเนี่ย โอ้ขยันสุดๆชอบครับที่เลี้ยงแกะ อ๋อโอเค อ๋อนี่ไงได้ นี่เลย โอเค2 นาทีเลยเหรอ เอาน้องมาช่วยได้ไหม ให้กดค้างอีก2 นาทีไม่ไหวนะ เออดีมากสุดยอด โอ้ น่ารัก ต้องการเตียงนอนแล้วก็ เอ้ยน้องมาช่วยทำได้ด้วย อ๋อนี่ไง สามารถเพิ่มจำนวนน้องที่อยู่ที่เบสได้โอ้ดีนะ โอเค แล้วก็ทำที่นอนกันเพิ่ม โอ้โหช่วยกันสามคน โอเคได้เลยนะ ต่อเผื่อไปอีกห้องหนึ่ง เอาไปไหม วางราคายังไงเอ่ย ถ้าอย่างนี้แล้ว ก็ ไม่ได้อยู่ดีแฮะ งั้นเอางี้ไปก่อนกันนะ <laughs> เฮ้ยได้บ้านแล้ว เตียง โอ้คนแก่เต็มเลย โอเคเราสามารถอัปเกรดตัวนี้ได้ เลเวลหนึ่งแล้ว เพิ่มเป็น3ตัวนะโอ้
หลับไปแป๊บเดียวได้บ้านเป็นหลังละ
<laughs> มีกองกำลังมาสามารถช่วยทำงานดูแล้ว <laughs> มีโรงงานนรกจะ ไอตัวนี้คือ ดีดขนแกะมาให้ใช้แล้วก็ตัวไอ้พวกนี้ก็ ทำงานทำการ เริ่มแล้วเริ่มเห็นความสนุกของมันแล้วเริ่ม passive income เรื่อยๆ เฮ้ยเพิ่งนอนนี่มาช่วยสร้างก่อนเออ เยี่ยมเลย อ๋อสามารถเอาอาหารใส่ไปได้ เว้ยอัพอย่างเอ้ยเอาอีกแล้ว <laughs> ใส่ได้อีกตัวหนึ่ง จัดไปดิ ตัวนี้นะ อ๋อมาช่วยเก็บของเอ้ยนี่ไงทำงานเป็นระบบ นี่ไงแมวก็ขุดไปเพนกวินก็ หยิบของใส่หีบโอ้โห วางหว่านพืชนานอยู่กันนะเนี่ย เฮ้ยเครื่องรดน้ำได้โอ้เยี่ยมเลย mission โอ้อัปเดตอัปเดตแล้ว ต้องการคนทำงานเพิ่มเดี๋ยวนี้ ไปไหนล่ะ เจ้าแมว
รับสมัครพนักงาน
ไก่ทำอะไรได้บ้าง ไก่น่าจะไม่ค่อยมีประโยชน์นะ ทำไมเราไม่มีข้อมูลไก่ เอ้าลืมหยิบไอ้นี่มาจากโซครับ เอ้ยอย่าเพิ่งมาตีหยุดหยุดหยุด <laughs> อย่าเพิ่งมาตีไก่ โอ้โหมาเป็นแก๊งเลย
อะไรวะ
<laughs> สงคราม จะจับมาทำงานเดี๋ยว หยุด
อ๋อ
โอ้โหโอ้โหเรียบร้อย
อ๋อ
<laughs> ผมไม่ได้ไก่ทำงานแล้ววันนี้ เออ จะเอาตัวเว็บ3อ่ะใจเย็นดิใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค พวกนี้มันดุจริงเลย นี่โตหรือยัง เฮ้ยกำลังเก็บอยู่ดีมาก โอ้ที่นี่มันโรงงานนรกชัดๆเลย <laughs> มันเริ่มเป็นระบบแล้วเริ่มเป็นระบบแล้วอาหารการกินโอ้ อย่างดี ตอนนี้ได้6ตัวแล้วนะ ต้องมีตัวที่มันตัดไม้ได้สิ เฮ้ยนั่นอะไรนะ ไข่เหรอ โอ้ ข้ามไปได้ไหมเนี่ย จุ๊บ โอ้โห โอ้ ต้นอะไร เฮ้ยนั่นตัวอะไร เฮ้ยตัวนี้มันต้องมี skill ปลูกพืชอะไรสักอย่างเลยนะ เฮ้ยจริงด้วยมี skill ปลูกพืช เฮ้ยมี skill ตัดไม้ต่างหาก โอ้ครบจบเลยตัวนี้ ทีนี้เราก็สามารถ ปลูกพืชแล้วก็ตัดไม้ได้แล้ว โอ้ปลูกพืช auto อ๋อวิธีการหิวก็คือต้องเอามา ใส่ในนี้ ที่วันนี้เราน่าจะประมาณนี้นะเราได้สร้างอาณาจักรย่อมๆเอามาใช้งานพวกสัตว์พวกนี้ แต่ว่า <chuckles>